ไปต่อกันที่สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พร้อมด้วยบริษัทเอเชียโซไซตี้เพื่อการพัฒนาสังคมและการปรับเปลี่ยนสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ลงนามบันทึกข้อตกลงเพื่อจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ฝึกอบรมสำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรค่ะ ศาสตราจารย์ดรธีรวุฒิบุญยโสพล นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พร้อมด้วยมิสเตอร์อารูเดวิด ผู้อำนวยการบริษัทเอเชียโซไซตี้เพื่อการพัฒนาสังคมและการปรับเปลี่ยนสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน และคุณสง่าแต่เชื้อสาย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงเพื่อจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ฝึกอบรมสำหรับโครงการการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านอุตสาหกรรมไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมอัตโนมัติ และพลังงานทดแทนสมัยใหม่ เพื่อพัฒนาด้านการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้วิศวกรจำนวนมาก ในการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนในอนาคตอันใกล้นี้ โดยมจพ.จะจัดฝึกอบรมหลักสูตรวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ให้กับอาจารย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษา สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ เพื่อผลิตวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ มีเป้าหมายในการผลิตวิศวกรที่มีคุณภาพจำนวนมากที่จะสร้างเครือข่ายทางวิชาการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคน พัฒนานวัตกรรม พร้อมทั้งพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลิตบัณฑิตที่คิดเป็นทำเป็นสนองตอบความต้องการ ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ รวมทั้งสังคมและประเทศชาติ
ก็ ในในส่วนของความร่วมมือกับบริษัทชไนเดอร์นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้จัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีไทยฝรั่งเศสขึ้นมานะครับซึ่งสถาบันนี้ก็ก่อตั้งมาได้ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับแล้วเรามีความร่วมมือกับบริษัทชไนเดอร์เนี่ยมาเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับเราก็ได้มีความร่วมมือกันมาอย่างต่อเนื่องและในช่วงนี้มันก็จะเราก็จะเห็นปัญหาที่สำคัญคือพวกปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพวก climate change พวกอะไรพวกนี้นะครับเราทางบริษัทชไนเดอร์เองเนี่ยเขาก็ได้พยายามคิดเทคโนโลยีที่มันจะสามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาในสิ่งเหล่านี้ได้นะครับโดยโดยเทคโนโลยีพื้นฐานก็คือ พยายามที่จะทำให้การใช้พลังงานมีมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็พยายามจะปรับการใช้ระบบต่างๆเนี่ยให้มันเป็นระบบไฟฟ้ามากขึ้นแล้วก็รวมถึงพวกกระบวนการลดลดปริมาณคาร์บอน decarbonization ในกระบวนการปกติทั่วไปด้วยเราก็พยายามอาจจะประสานงานทางกับบริษัทชไนเดอร์เนี่ยเพื่อนำเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเป็น Center of Excellence คือศูนย์ความเชี่ยวชาญแล้วเราก็จะมีกระบวนการฝึกอบรมนะครับก็เริ่มจากการฝึกอบรมอาจารย์ด้วยกันเองก่อนนะครับก็จะมีทั้งจากอาจารย์ของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วก็ทางอาจารย์จากสถาบันอาชีวศึกษานะครับและหลังจากที่เราได้ Train the Trainer เนี่ยก็ได้ฝึกอบรมอาจารย์แล้วเนี่ยอาจารย์เหล่านี้ก็จะไปฝึกอบรม นักศึกษาต่อไปนะครับ เพื่อให้ได้รู้จักการเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นครับ
เราเป็นมหาวิทยาลัยนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะแล้วเราก็มีฐานผลิตนะคะกำลังคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะและก็นักเทคโนโลยีนะคะที่จะใช้เทคนิคทางด้าน วิศวกรรมไฟฟ้านะคะหรือ ความรู้นะคะทางด้าน ยานยนต์ต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่มีประโยชน์นะคะกับมหาวิทยาลัยนะคะเนื่องจากว่าทาง สถาบันไทยฝรั่งเศสของเรานะคะก็เป็นสถาบันที่ใช้มีเป็นสถาบันที่สนับสนุนนะคะในการที่จะ up skill re skill แล้วก็ new skill นะคะซึ่งต้องยอมรับว่าในวันนี้นะคะเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะบริษัท Schneider Company เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะในการที่จะมาสร้าง Excellence Center ให้กับทางมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็หวังว่าก็ในอนาคตข้างหน้านะคะเราคงจะได้เป็นผู้ที่จะผลิตนะคะนักวิศวกรรมนะคะแล้วก็นักเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับทางด้านไฟฟ้านะคะที่สามารถจะก้าวเท่าทันเทคโนโลยีทางไฟฟ้าของระดับโลกค่ะขอบคุณค่ะ
ในนามของสำนักงานคณะกรรมการวิทยาศาสตร์นะครับซึ่ง เรามีหน้าที่ผลิตและพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูงเพื่อการพัฒนาประเทศ วันนี้ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่เราได้ลงนามความร่วมมือ กับบริษัท Schneider Thailand จำกัดนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นภาคีเครือข่ายนะครับในการที่เราจะทำอย่างไรนะครับให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ย มีสมรรถนะสูง ก็ต้อง MOU กับบริษัทนะครับที่มีความ ก้าวทันของเทคโนโลยีนะครับที่ที่วันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทั้ง ของ นักศึกษาปริญญาตรีนะครับที่เราผลิตเนี่ยนะครับเรามีสถาบันที่เข้ามาร่วมเนี่ยทั้ง ยี่สิบสาม สถาบันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับให้มีการขยายยกระดับนะครับให้มากกว่าที่ทำอยู่เพราะว่าเรามีนักเรียนนักศึกษาประมาณ เก้าแสน คนนะครับอยากจะให้ เรื่องของความทั่วถึงนะครับไปไปไปให้ถึงเด็กที่อยู่ในต่างจังหวัดมากกว่านี้ครับขอบคุณครับ